สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Huawei Y9 2019 นะคะ เปลี่ยนปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ อันนี้เป็นปุ่มตัวเก่านะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ อันนี้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเครื่องนะคะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถกดได้นะคะ เปิดปิดได้ นี่นะคะ ตอนมาเนี่ยปุ่มมันยุบเข้าไปเลย กดไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวลองชาร์จไปเลย
นี่ ตอนนี้สามารถกดได้แล้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มจะมีรอยแตกมาอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คเครื่องกันนะคะ อันนี้เช็คสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปชาร์จไฟนะคะ นี่ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.8 นะคะ แล้วก็สัญญาณซิม อันนี้ใส่ซิมของทางร้านนะคะ เป็นซิม AIS นะคะ สัญญาณซิมขึ้น 5 ขีด แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องกดได้นะคะ
สายชาร์จจะมีประกันให้1 เดือนนะครับค่าชาร์จ
ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
แล้วก็พาวของเคสก็มีกล่องและกล่อง
เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้นะคะ แล้วก็เครื่องสั่นทำงานนะคะ ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค วิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะต่อไปแฟลช อันนี้แฟลชทำงานนะคะแฟลชใช้งานได้ แล้วก็ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงใช้ได้ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม
ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงาน
สำนักงานประกันสังคม กด 1 กรมการจัด
ลำโพงล่างนะคะ
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด 3 กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กด 4 สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กด 5 ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน
โอเคเรียบร้อยค่ะ
วันเอาเครื่องแกมาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวลง